ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ตอนนี้ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ได้ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้แล้ว ที่จะรอรับการฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ มีหลายคนถามว่าทำไมจะต้อง ทำไมจะต้องลงฉีดวัคซีน เพราะว่าผมคิดว่าคนที่ผลกระทบจากการฉีดวัคซีนน่ะ ไม่เคยมีใครเสียชีวิต แต่คนที่เสียชีวิตจากโควิดมันมีเยอะเหลือเกิน แล้วก็จะเป็นวัคซีนยี่ห้ออะไรเนี่ยผมว่าตัดสินใจฉีดไปนะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้ามีโอกาสได้ฉีดเร็วเท่าไหร่ ก็เท่ากับเราได้หนีจากโรคโควิดได้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง ส่วนตัวผมเองตอนนี้ก็อายุเกินกว่า หกสิบ ปีแล้ว แต่ก็ตอนนี้ลงทะเบียนหมอพร้อมไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคหรือจะเป็นแอสตราเซเนกายี่ห้อไหน ผมพร้อมที่จะเป็นคนฉีดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องข่าวลือด้วย ที่ออกมาต่างๆเป็นข่าวปลอมทั้งนั้นนะครับ เรื่องราวของคนฉีดวัคซีนแล้วก็แพ้วัคซีนหรือแพ้อะไรต่างๆนานา ล่าสุดเนี่ยผมเห็นคนที่เขาฉีดวัคซีนแล้วก็เขาไปเอ็กซเรย์ปอด ปอดเขาใสมากเลย แต่คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ถ้าเป็นโควิดเมื่อไหร่เนี่ยปอดจะเป็นฝ้าขาวเป็นพังผืดเกิดขึ้นมามาก อันนี้อันตรายมากทีเดียว ขอให้ทุกคนตัดสินใจนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านลงทะเบียนหมอพร้อมไม่เป็น ก็ติดต่อไปทางโรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบล หรือว่าทางอสมที่ท่านรู้จัก หรือว่าใกล้ตัวท่านที่สุด และท่านจะปลอดภัยจากโรคภัยร้ายนี้ครับ